ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตใน episode ที่ไม่มีคอนเทนต์ดีๆ ก็เช่นกันครับผมไม่ใช่สำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับผมเพื่อนๆพร้อมกับระบบต่างๆ เยอะแยะมากมายที่จะถูกอัปเดตเข้ามาเช่นกันแต่อย่างแรกอยากให้เพื่อนๆดูในเรื่องของ Endless Mode ก่อนเลยนะครับผมรู้สึกว่าอัปเดตนี้จะเน้นไปที่การอัปเดต Endless Mode เป็นหลักนะครับเพื่อนๆจะมีการเพิ่มของรางวัลต่างๆ เหมือนที่ผู้พัฒนาได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับผมอย่างเช่นการบวกเหรียญ 5%นะครับในการเล่น Endless Mode นะครับผมก็ดีนะในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันยุติธรรมดีที่เราเสียเวลาหลายๆชั่วโมงไป แต่กลับได้เหรียญน้อยกว่าการที่เราไปฟาร์มในโหมด Nightmare นะครับอย่างสำคัญเลยนั่นก็คือการเพิ่มระบบคูณ 2 ในโหมด Endless นะครับเพื่อนๆ คูณ 2 นี้เป็นยังไงนะครับไม่ใช่ auto skip นะเพื่อนๆ คูณ 2 เนี่ยมันจะเป็นการเร่งความเร็วทุกอย่างให้เร็วขึ้น 2 เท่านะครับใครนึกภาพไม่ออกลองไปเล่น Skibidi Tower Defense ดูจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาจะทำออกมาได้เป็นรูปแบบประมาณไหนนะครับผมจะดีกว่านั้นไหมนะครับหรือว่าจะดีเท่ากันกับ Skibidi อันนี้ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถัดมาเป็นเรื่องของอีเวนต์ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับผมสำหรับอีเวนต์ใหม่นี้ผู้พัฒนาไม่ได้อัปเดตเข้ามาพร้อมกันกับ Endless Mode นะครับเพื่อนๆแต่ผู้พัฒนาได้พูดถึงการวางแผนว่าจะทำอีเวนต์ใหม่ต่อจากการอัปเดต Endless Mode นี้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณอีวานและคุณทารติกแล้วว่าจะทำเสร็จได้เร็วแค่ไหนนะครับผมถ้าเสร็จเมื่อไหร่เขาก็จะปล่อยอัปเดตเข้ามาเมื่อนั้นนะครับแล้วลองมาดูกันก่อนว่าอีเวนต์ใหม่นี้คืออะไรนะครับคุณทารติกได้บอกว่าอีเวนต์ใหม่นี้จะเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวข้องกับ Clock ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็คือจักรวาลอีกหนึ่งจักรวาลนั่นเองครับถ้าเราไล่ไทม์ไลน์กันใน Toilet Tower Defense ตั้งแต่ตอนต้นมาถึงปัจจุบันนี้เกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากจักรวาลของคุณดาฟักบูมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น unit ต่างๆที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ภายในเกมนี้มาจากคุณดาฟักบูมหรือว่าเนื้อเรื่อง Skibidi ทั้งนั้นเลยนะครับผมจะมีบางตัวนะครับที่คุณธนติกเขาคิดเองแบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ด้วยว่าเขาก็พยายามที่จะสร้างจักรวาลหรือว่าสร้างเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองนะครับผมเนื่องจากว่าคอนเทนต์มันก็ตันในส่วนของตรงนี้ถ้าเรารอจากคุณดาฟักบูมอย่างเดียว 2-3 สัปดาห์บางครั้ง 4-5 สัปดาห์นะครับกว่าจะลงคลิปทีนึงแล้วกว่าเกมจะได้อัปเดตทีนึงมันก็ค่อนข้างนานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนทำคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยตายแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะทีนี้คุณทาริติกก็เลยจะเพิ่มอีกหนึ่งเหตุการณ์เข้ามานะครับผมเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับ Clock นะครับเพื่อนๆณปัจจุบันใน Toilet Tower Defense เรามีอีกหนึ่งจักรวาลที่มาจากคุณดอมสตูดิโอนะครับมีไททันดิวแมนไททันคอกแมนแล้วก็อัปเกรดไททันดิวแมนนะครับ unit 3ตัวนี้มาจากของคุณดอมสตูดิโอนะครับผมมันก็มีความเป็นไปได้สูงนะถ้าคุณทารติกเขาจะอัปเดตเนื้อเรื่องของคุณดอมสตูดิโอเข้ามาอีกนะครับในเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยก็ต้องไปเคลียร์กับเขาก่อนนะครับผมมา3ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าได้ไปเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์แล้วหรือยังนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมีปัญหาตามมาทีหลังอีก แม้เนื้อเรื่องส่วนใหญ่นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณดาฟักบูมนะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าคุณดาฟักบูมเนี่ยเขาสร้างเนื้อเรื่อง Skibidi ขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากทำให้ช่องอื่นๆเนี่ยทำเนื้อเรื่องหรือจักรวาลคู่ขนานขึ้นมาตามเยอะมากเลยแต่มันก็เป็นตัวละครที่เขาคิดขึ้นมาเองไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณทาเลติกจะเอามาใส่ในส่วนของตรงนี้ก็ต้องไปขออนุญาตของคุณดอมสตูดิโอนะครับถัดมาเป็นเรื่องของ Toilet สุดโหดในโหมด Nightmare ครับ ปัจจุบันนี้เกมไม่ balance นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเหรียญเนี่ยแนะนำเป็นฟาร์มช่วงนี้ได้เปรียบมากที่สุดแล้วนะครับ ใช้ unit แค่ระดับ Epic ก็สามารถผ่านด่าน Nightmare ได้นะครับ แต่อัปเดตนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Endless Mode เนี่ยโหมด Nightmare จะถูกปรับไปด้วยนะครับผมปรับเพิ่มระดับความยากให้มันยากขึ้นนะครับแบบที่บอกไปครับว่าเกมมันไม่ balance มันไม่สมดุลนะครับผมมันเสียสมดุล unit ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ๆนี้มีความสามารถโหดมาก แม้ Toilet ที่ออกมาแต่ละตัวเนี่ยจะมี HP ที่มากนะครับแต่ก็ไม่มากพอนะครับผมคิดว่าผู้พัฒนาหรือว่าคุณทาเลติกน่าจะปรับในส่วนของ HP Toilet ให้มันมากกว่าเดิมอีกนะครับเพื่อนๆถ้าจะเพิ่ม Toilet ตัวใหม่เข้ามาเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับผมเพราะว่าเนื้อเรื่องของคุณดาฟักบูมก็ยังไม่ปล่อยอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเราจะต้องรอเนื้อเรื่องจากคุณดาฟักบูมก่อนนะคุณทาเลติกเขาถึงจะอัปเดต Toilet ตัวใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าจะปรับก็น่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่ม HP ในฝั่งของ Toilet นะครับ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของดวงในการสุ่ม unit นะครับผมเพื่อนๆ คนดวงดีสุ่มไม่กี่ทีก็ออก แต่ไม่มีดวงสุ่มหมดตัวไม่ออกครับผมเพื่อนๆ แต่ถัดจากนี้จะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะครับ จะมีการเพิ่มในส่วนของเคสสุ่ม unit ยิ่งใช้เงินในการสุ่มมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการได้ unit ดีๆ มากขึ้นเท่านั้นตามกล่องนะครับผมรู้สึกว่ายิ่งอัปเดตเนี่ยไม่รู้ว่าในส่วนของตรงนี้คิดไปเองหรือเปล่านะครับเพื่อนๆจะมีความคล้ายกันกับเกม Skibidi Tower Defense นะครับก็คือเพิ่มเคสเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมก็จะแบ่งไว้ชัดเจนเลย Basic Case Mythic Case นะครับผมถ้าเพื่อนๆสุ่ม Basic Case ถามว่าเรามีโอกาสได้ Godly ไหมก็มี แต่ถ้าเราสุ่ม Mythic Case ใช้เงินเยอะกว่าเป็นไงครับ อัตราการออกก็มากกว่านะครับผมผู้พัฒนาก็จะเพิ่มเคสตรงเนี้ยเข้าไปอีกนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก๊อปมาก๊อปกลับไม่โกงครับ ผมคิดว่าผู้พัฒนาน่าจะได้ไอเดียมานะครับผมเพื่อนๆไม่รู้ว่าอันนี้คิดไปเองหรือเปล่านะครับลืมให้ดูรูปภาพครับเพื่อนๆสำหรับ Endless Rank นะครับที่จะถูกอัปเดตเข้ามานี้นะครับผมนี่ครับประมาณนี้เลยดูแล้วก็งงนะครับผมแต่ส่วนตัวก็พอทำความเข้าใจได้อยู่จะคล้ายๆกับ Battle Pass Brawl Stars นะคิดว่านะครับผมเป็นการไต่ rank ปลดล็อกเพื่อรับของรางวัลนะครับเพื่อนๆด้านซ้ายมือเนี่ยยังคงว่างเปล่าอยู่นะครับผมไปหาข้อมูลมาเพื่อนๆในดิสเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดอะไรมากมายในส่วนของ Endless Rank นะครับผม Endless Rank บอกเอาไว้แต่เพียงแต่ว่าจะอัปเดตเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ระบุรายละเอียดอะไรลึกเยอะมากนะครับต้องรออัปเดตจริงอีกครั้งหนึ่งเวลาผมไปค้นข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆผมจะไม่ได้ค้นในดิสของคุณทาเลติกนะครับหรือว่าใน Toilet Tower Defense แต่ว่าผมจะไปค้นของคุณอีวานซะมากกว่านะครับผมคือมี2ดิสไงและอีกอย่างหนึ่งคุณอีวานเนี่ยเขาเป็นคนเขียนสคริปต์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาจะสปอยนะบางครั้งเขาสปอยออกมาโดยที่คุณทาเลติกเขาไม่ได้สปอยออกมานะครับผมไปค้นให้แล้วไม่มีนะครับเดี๋ยวเรารออัปเดตจริงพร้อมๆกันส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นการไต่ rank เพื่อปลดรับของรางวัลนะอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับข้อมูลก็แบบที่บอกนะครับผมว่าไปหามาแล้วไม่เจอนะครับเพื่อนๆยังไม่มีข้อมูลในส่วนของตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวเรารออัปเดตจริงดีกว่าเนาะบางทีผมพูดไปคาดเดาเดี๋ยวมันจะผิดนะครับรออัปเดตจริงๆเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆถัดมาเป็นเรื่องของล็อกอินรายวันเพื่อรับของรางวัลนะครับผมล็อกอินรายวันนี้เอาอีกแล้ว แต่จริงๆมีหลายเกมนะไอ้ระบบล็อกอินรายวันเพื่อรับของรางวัลเนี่ยมีเกือบทุกเกมก็ว่าได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มนอก Roblox เพื่อนๆลองไปดูได้เลยหลายๆเกมส่วนใหญ่อันนี้สำคัญนะครับจริงๆควรมีมานานแล้วแหละผู้พัฒนาเขาเพิ่งคิดได้มั้ง <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้แต่ล็อกอินมากสุด30วันนะครับผมของรางวัลอันที่30หรือว่าวันที่30จะเป็นอะไรนั้นต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับและคลิปวิดีโอนี้โดยภาพรวมสำหรับการอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ